สำหรับเจ้า Triton จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด แปลงหน้าเป็นปาเจโร่สปอร์ตกระบะเป็นตัว สองพันยี่สิบ ยก สอง นิ้วหลัง หนึ่ง นิ้วนะครับผมใช้ล้อเป็นของแบรนด์ Lenso นะครับ เอส สิบหก นะครับยาง อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผม สวัสดีครับผมช่างเวนะครับเป็นเจ้าของร้าน Wop Off Road นะครับผมที่ร้านนะครับก็จะมีบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับแล้วก็จะมีบริการล้อยางนะครับจัดทรงนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันชนหน้ากันชนท้าย roll bar บันไดข้างนะครับมีมีบริการที่ร้านนะครับลูกค้าสามารถเลือกเองได้นะครับว่าต้องการแบบไหนของแบรนด์ไหนค่ายไหนที่ร้านเรารับติดตั้งให้หมดสำหรับใครที่ต้องการสั่งขึ้นแบบตามที่ตัวเองชอบที่ร้านเราก็มีบริการนะครับสามารถจอดรถขึ้นทำได้นะครับผม ชุดยกก็จะมีตั้งแต่สเต็ปนิ้วหนึ่งสองนิ้วไปจนถึงสเต็ปยก หกเจ็ด นิ้วเลยนะครับผมสเต็ป สองถึงสาม นิ้วนะครับผมชุดนี้จะอยู่ในราคา ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับก็จะมีในส่วนของโช้คหน้าโช้คหลังจะเป็นของในส่วนของค่ายฮอตบิทนะครับผมเป็นแบบปรับความสูงได้นะครับปรับความนุ่มความหนึบได้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นสปริงยกสองนะครับแล้วก็จะมีเป็นปีกนกปรับองศานะครับเพื่อไว้ปรับมุมองศาให้รถกลับมาขับได้อิสระและนุ่มนวลนะครับผมก้อนยกปรับองศานะครับตัวนี้เพื่อรองรับมุมเพลาไม่ให้เพลางัดนะครับผมพร้อมกับสาแหลกนะครับผมรองรับในส่วนของล้อออฟโรดทั่วไปหรือว่าจะเป็นล้อสไตล์อเมริกาแบบนี้นะครับผมเซตนี้ถือว่าขับดีนุ่มสบายเลยครับผมเซตนี้นะครับจะเป็นเซตยก สองถึงสาม นิ้วนะครับสำหรับสเต็ปที่ว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนโช้คนะครับงบประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทพร้อมติดตั้งนะครับก็จะมีปีกนกปรับองศานะครับแล้วก็จะมีก้อนรองหัวโช้คด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีก้อนปรับองศาด้านหลังนะครับเพิ่มเพิ่มความสูงด้านหลังพร้อมกับสาแหลกแล้วก็จะมีตัวต่อโช้คนะครับสำหรับโช้คหลังนะครับเพื่อความยาวให้ได้ตามสเต็ปที่เรายกนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการยก เจ็ดแปด นิ้วเนี่ยมันจะเป็นชุดยกแบบคานนะครับผมต้องอัปเกรดโช้คให้อยู่ในระดับที่สามารถรับแรงของชุดยกไหวด้วยนะครับถึงจะกลับมาขับดีปกตินะครับผมระบบขับเคลื่อนจะทำงานได้ปกติเหมือนเดิมครับเพราะว่าจะเป็นชุด drop ระบบขับเคลื่อนลงมาด้านล่างเหมือนเดิมนะครับจะยกแค่ตัวรถขึ้นไปนะครับลูกค้าต้องการสเต็ปแบบไหนอยากได้ feeling แบบไหนเราก็สามารถอัปเกรดให้ลูกค้าได้ตามที่ต้องการได้เลยครับ สำหรับเจ้า Triton คันนี้ของผมนะครับตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด แปลงหน้าเป็นปาเจโร่สปอร์ตนะครับผมด้านหลังผมจะแปลงเป็นกระบะเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะครับผมกันชนหน้านะครับเราออกแบบเองคิดค้นเองเลยนะครับผมให้เข้ากับหน้ารถนะครับรองรับกับไฟ สปอร์ตด้านข้างนะครับแล้วก็ไฟด้านหน้านะครับผมสไตล์ทรงบาจานะครับประมาณนี้นะครับผม winch หน้านะครับผมจะใช้เป็นของงาน Top Speed ก็จะมีกำลังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับกันชนหลังจะเป็นของ Humvee ครับผมสไตล์อเมริกันนะครับผมบันไดข้างก็จะเป็นของงาน Humvee เหมือนกันครับผมก็จะเป็นตัวธรรมดานะครับเริ่มต้นในราคาหลักพันนะครับสำหรับบันไดข้างชุดนี้นะครับผมส่วน rack หลังคานะครับผมจะเป็นงานทั่วไปนะครับผมช่วงล่างยกสองนิ้วหลังหนึ่งนิ้วนะครับผมโช้คสปริงปีกนกนะครับผมคันนี้อัปเกรดใหม่ทั้งหมดเป็นของ Hot Bit นะครับ Hot Bit นะครับส่วนมากนะครับจะอยู่กับรถแข่งส่วนใหญ่นะครับผมสปริงจะเป็นของค่ายของเพดเดอร์นะครับส่วนปีกนกจะเป็นของช่างโย่งนะครับผมประกอบให้เข้ากับสเต็ปตัวรถกับล้อยางนะครับทำให้รถคันนี้ขับนุ่มสบายนะครับ ผมเลือกใช้ล้อเป็นของแบรนด์ Lenso นะครับ เอส สิบหก นะครับจะเป็นขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับ Offset ลบสี่สิบสี่ นะครับผมเลือก Offset นี้เพื่อให้เข้ากับทรงที่ผมจัดนะครับล้นนิดๆนะครับผมสำหรับล้อสเต็ปนี้ออกแบบดีไซน์ได้สวยงามนะครับผมลวดลายก็ถูกใจนะครับผมและที่สำคัญนะครับทางบริษัท Lenso เนี่ยก็ยังมีรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับผมทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับผมสำหรับแบรนด์นี้ยางที่ผมเลือกใช้นะครับจะเป็นตัว Lenso อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผมขนาดจะเป็น สามสิบห้า นิ้วกว้าง สิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับยางตัวนี้สามารถลุยได้เกือบทุกสภาพถนนนะครับเวลาออกทริปหรือว่าเวลาเราไปเล่นออฟโรดยางตัวนี้สามารถตอบโจทย์ผมได้เลยนะครับสามารถตะกุยได้ดีลุยได้ดีแล้วก็ถ้าเทียบกับ mud terrain ตัวนี้จะเงียบกว่าพอสมควรเลยนะครับในทางถนนดำในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับจะตอบโจทย์ในเรื่องของเสียงแล้วก็ความนุ่มความหนึบนะครับเวลาเข้าโค้งหรือว่าอะไรก็เกาะถนนดีเยี่ยมนะครับผมตัวนี้ ร้านวอปออฟโรดของผมอ่ะจะอยู่ที่เส้นหนองค้อนะครับใกล้กับสวนเสือนะครับอยู่ศรีราชานะครับผม Facebook ส่วนตัวนะผมเวการยางชลบุรีนะครับหรือว่าจะสามารถติดต่อทางเพจของร้านได้เลยนะครับวอปออฟโรดศูนย์ เก้า ศูนย์ครับ เก้า สอง หนึ่ง สี่ สาม เก้า เจ็ด นะครับผมสายตรงช่างเวเลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบล้อยางหรือว่าช่วงล่างจัดทรงนะครับรถขับแข็งกระด้างอะไรเราสามารถแก้ให้คุณได้ครับผม